สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ Pony Slot อีกเช่นเคยนะคะเพื่อน วันนี้นะคะ Pony ก็อยู่ที่หน้าเกมนะคะ เกมใหม่ในค่าย PG นี่แหละ ก็เมื่อวานนะก็รอบที่แล้วนะก็เสียไป รอบนี้นะคะเราจะมาแก้มือใหม่นะ เกมไดโนเสาร์นั่นเองนะคะ หรือเกมจูราสสิกนะ Kingdom เนาะ ก็ใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะลองเล่นดูนะคะเพื่อน ก็มาลองเล่นดูได้นะ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ก็แล้วกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อนจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นของโพนี่นะคะ ก็มารีวิวเหมือนเดิมนะเพื่อน ได้หรือเสียนะคะ ก็ไม่ซีเรียสเลยขอแค่มารีวิวให้ดู เด็กอายุต่ำกว่า 18 นะเพื่อนควรใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน อ่ะ ขอตัวกดเข้าไปในเกมกันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่านะเนี่ย รู้สึก ตังหงิดตังหงิดนิดนึงเพื่อน bet ขั้นต่ำเหมือนเดิมเพื่อน ขั้นต่ำก็ 4 บาทนะคะ ก็สูงสุดก็ประมาณ 400 มาดูนะคะที่ 3 ขีดนะเพื่อนเพื่อดูตารางการจ่ายเงินรางวัลนะคะ อันนี้นะจะเป็นสัญลักษณ์ scatter แล้วก็สัญลักษณ์ตัว Y แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆ ตามภาพเลย อันนี้น่าจะเป็นตัวแพงสุดนะเพื่อน ก็ไล่ลงจากตัวถูกเลยนะ พวกสัญลักษณ์อักษรอะเงินรางวัลจะแตกต่างกันไปนะคะ เนี่ยลายเดิมพันเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ จากซ้ายไปขวาเหมือนเกมอื่นๆเลย เกม แฮชแท็กเกมอะไรอะ อีบุ๊กมันเหมือนกันเลยเอาแปะอะไรยกตัวอย่างมาเลยอะตรงนี้นะคะจะเป็น แปลงเป็นตัว Y ก็จะมีกรอบเงินกรอบทองก็กลายเป็นตัว Y ก็มีนะคะ ส่วนตรงนี้คือตัวคูณนะคะเพื่อน ก็ใครไม่รู้นะคะ ว่ามันแจกยังไงหรือมันให้รางวัลยังไงมาดูตรงนี้ได้เลย scatter 4 ตัวนะคะ ถึงจะเข้า free spin ได้นะเพื่อน โอ้โห กว่าจะ รู้เรื่องก็ เอางานเอาการอยู่ในตรงนี้อ่ะอันนี้นะคะซื้อ spin นะคะ ตัวซื้อ spin นะคะซื้อขั้นต่ำนะ4 บาทนะ bet 4 บาทซื้อได้ 300 นะคะ อันนี้นะคะคือลายเดิมพันของเขานะคะ คือจากซ้ายไปขวาอย่างที่โพนี่พูดเมื่อกี้สักพักไปแล้วนะคะอ่ะมา ต้องให้สัญลักษณ์เหมือนกันด้วยนะคะ 3 แถวหน้านะอ่ะขอเล่น auto ดีกว่านะเพื่อนมาลองดูนะคะ เล่น auto 10 ดูนะคะแบบ bet 4 บาทอ่ะปรับ bet 4 บาทเรียบร้อยอุ้ย ไม่รู้ว่าเราจะได้กำไรคืนหรือเปล่านะเพื่อน เอาใจช่วยกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ก็อยากจะให้มันเข้าแบบ spin เองนะคะ แต่น่าจะ เข้ายากนะ ดู แบบเชิงเชิงแล้วอะ เฮ้ย อุ้ยเอาวายแตกอ่ะเพื่อน โอ้โห เสียดายตัววายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เออ เอมา ไม่เข้าเลย โอ้โหเจสวย ส่วนใหญ่ได้แต่พวกอักษรนะเนี่ย โอ้โห ดูดิ ปรับ bet 8 บาทนะ เล่น auto 10มาลองดูนะ โอ้โหตัวแพงนะเมื่อกี้ ชอบการแบบว่าเขาปรับแต่งอย่างดีเลยนะ แบบเป็นคล้ายแบบ3มิติทุกเกมนะคะในค่าย PG อะดูเหมือนอยู่ใน ภาพเหตุการณ์นั้นจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โหเพื่อน เราจะมาแก้แค้นคืนนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เจ็บจี๊ดเลยถึงซ่วงอกเลยนะ เสียหน้าจริงๆนะ โอ้โห อุ๊ยอุ๊ยโอ้โห ไม่เข้าเลยนะ มาเหอะ คิวมา มา เบส12 บาทนะ เล่นออโต้10ไปเลย อุ่นๆไปก่อนเพื่อน เดี๋ยวสักพักเราจะลองซื้อสปินดูนะคะ ก็มาลองดูนะ เอาใจช่วยกันด้วยนะเพื่อน โอ้โห ใครนะอยากจะลองดูนะ ก็มาลองดูได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มาลองเล่นแล้วจะติดใจเลยคอยดูดิ ถือว่าแจกดีนะ บางคนไปดูเขารีวิวมา โอ้โห แจกโคตรดีอะ ทำไมเรามาเล่นมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ได้แต่พวกสัญลักษณ์ไม่เคยได้เลย ได้แต่อักษรส่วนใหญ่นะคะ อ่ะ มา เบ็ด ซื้อได้900หรอ อ่ะ ขออุ่นเครื่องอีก3ที อุ้ยเคมาสวย อุ้ย อ่ะ อีกรอบนึง อ่ะ ลองดูนะ ไม่เสียหายนะเพื่อน มาลองดู โอ้โห 8 สปีนนะเพื่อน โอ้โห 4 scatter ไม่แจกอะไรเลยนะคะ เกลือไหมเนี่ย เอาตรงๆคือ เกลือไหม ถ้าทางจะเกลือนะ พูดรัดมันก่อน มาหน่อย แจกหน่อยก็ได้ อุ้ย โอ้โห แจกน้อยเกินนานเพื่อน โอ้ดูดิ เกลือเกลือบอกเลยตรงๆ โอ้โหเพื่อนเสียดายตังค์นะ อ้าว ไม่ใช่ช่วงของมันเปล่าวะ อ้าวเฮ้ย โอ้โห คูณอย่างเยอะนะเพื่อน ไม่แจกเลยนะคะ โอ้โห 11 สปิน ได้ 66 บาท จะเป็นลม ปรับเทอร์โบนะคะ เล่น auto สัก 50 ดูนะคะ มา ไม่ได้ไม่เป็นไรเพื่อน โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ดูดิเพื่อน โอ้โห เคมา โอ้โห ไม่ลง เอาลงยากจริงๆนะ ดูดิ โอ้โห เอาดิ scatter มาตั้ง2ตัว โอ้โห เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เพื่อน ไม่ลงนะ เอาไม่ลงจริงๆ เกลือจริงๆนะเพื่อน โอ้โห โอ้โห เพื่อน โอเคนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ โอ้โห โคตรเกลือ รอบ2แล้วนะ เอามันไม่ขึ้นจริงๆนะ ใครที่มีวิธีบอกหน่อยแล้วกันนะ จะเอามันถึงที่สุดเลย ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยกันแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ขอตัวลาอีกเช่นเคยนะเพื่อน ก็ขอตัวลาเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย